ระหว่างปี 1928 ถึง 1930 แผ่นดินจีนประสบกับสภาวะแห้งแล้งราวถูกสาปอย่างยาวนาน ฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล แต่ไม่นาน จากแล้งสุดขีดสู่หายนะที่ไม่มีใครคาดคิด ต้นปี 1931 ฤดูหนาวกลับมาพร้อมพายุหิมะรุนแรง และเมื่อหิมะละลายในฤดูใบไม้ผลิ มวลน้ำมหาศาลก็ไหลหลากลงสู่แม่น้ำเยงซี ฤดูร้อนปีนั้น ฝนเทกระหน่ำไม่หยุด ในเดือนกรกฎาคมเพียงเดือนเดียว ปริมาณฝนสะสมมากกว่า 600 มิลลิเมตร ซ้ำร้าย พายุไซโคลนพัดเข้าถึง 7 ลูก เมื่อพายุลูกใหญ่จู่โจมเข้ามณฑลนานกิงในยามค่ำคืน ในขณะที่ผู้คนกำลังหลับใหล สายน้ำทะลักเข้ากลืนกินหมู่บ้าน บ้านเรือนจมหายทั้งเมือง มีผู้เสียชีวิตทันทีราว 200,000 คนในคืนเดียว ระดับน้ำสูงถึง 16 เมตร เขื่อนและแนวป้องกันน้ำที่สร้างไว้ไม่อาจต้านทาน คลื่นน้ำมหาศาลหลั่งไหลเข้าท่วมพื้นที่กว่า 180,000 ตารางกิโลเมตร จนแม่น้ำยางซีกลายเป็นทะเลสาบขนาดยักษ์ เมืองใหญ่ๆ หลายแห่งต้องจมอยู่ใต้ผืนน้ำในชั่วพริบตา ชาวบ้านกว่า 25 ล้านคนต้องพลัดถิ่น สูญเสียบ้านเรือนและไร่นา น้ำที่ท่วมขังนานหลายเดือนทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรง ตามมาด้วยโรคระบาดร้ายแรง ซึ่งพรากชีวิตผู้คนไปอีกนับล้าน รายงานของรัฐบาลจีนระบุผู้เสียชีวิตราว 2 ล้านคน แต่ข้อมูลจากหลายหน่วยงาน เชื่อว่าตัวเลขจริงอาจสูงถึง 3.7 ล้านคน กลายเป็นอุทกภัยครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แม่น้ำแยงซี สายน้ำแห่งอารยธรรมจีน ในปีนั้นมันได้กลายเป็นสายน้ำแห่งความตาย ที่เตือนให้โลกรู้ว่าธรรมชาติไม่มีใครควบคุมได้เลย